ในตอนที่คนอายุ แปดสิบ ปี แอดเชื่อว่าใครหลายๆ คนคงวางแผนชีวิตว่าจะจากไปอย่างสงบ แต่ก็ไม่ใช่กับลุงคนนี้ครับ ถึงแม้อายุของแกจะปาไป แปดสิบ กว่าปีแล้ว แต่ความแค้นที่มีอยู่ในใจมันยังคงไม่จางหายไป เพราะอะไรกันนะที่ทำให้ลุงแกต้องเครียดแค้นขนาดนี้ เราไปติดตามชมกันกับหนังเรื่องนี้กันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vester Studio ในวันนี้มาพบกับหนังเรื่องใหม่ที่ฉายในปี สองพันยี่สิบสอง อีกเช่นเคยครับ เป็นหนังเกาหลีที่มีชื่อว่า Remember เรื่องกันมาที่ สอง ตัวละครเพื่อนซี้ต่างวัย อย่างลุงเฟรดดี้และพ่อหนุ่มเจสันครับ นอกจากที่ทั้งคู่เนี่ยจะเป็นเพื่อนซี้กันแล้ว ทั้งคู่นั้นยังมีศักดิ์เป็นเจ้านายและลูกน้องอีกด้วยครับ แต่โดยความใจดีของลุงแก ก็ไม่เคยคิดว่าเจสันเป็นเหมือนลูกน้อง รวมถึงพนักงานคนอื่นๆลุงแกก็ดูแลเป็นอย่างดี ราวกับเหมือนครอบครัวเดียวกันเลยล่ะครับ แต่มาวันนี้เจสันกลับรู้สึกผิดปกติ เมื่อลุงเฟรดดี้ตื่นขึ้นมาด้วยท่าทีที่งงงวย สายตาที่เหมือนกับไม่ใช่คนรู้จัก ถึงขนาดที่เจสันยังต้องสงสัยครับ ว่าลุงเป็นอะไรหรือเปล่าความจำเสื่อมหรือเปล่าเนี่ย แต่ทว่าเพียงไม่นานลุงก็ได้สติขึ้นมา และได้ชวนกำปั้นกันเหมือนอย่างคุ้นเคย ตามประสาความสนิทสนมของเพื่อนซี้ต่างวัยสองคนนี้ครับ ถ้าจะเรียกว่าลุงเฟรดดี้เป็นเจ้าของร้านที่พนักงานทุกคนต่างรัก มันก็คงจะไม่ดูผิดแปลกอะไรเลยล่ะครับ ลุงแกตั้งใจบริการและมอบความสุขให้กับลูกค้าทุกคนอย่างเต็มที่ เช่นเดียวกันกับพนักงานของเขา ดังเช่นเหตุการณ์หนึ่งครับที่เจสันนั้นต้องพบเจอกับลูกค้าที่นิสัยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะชายคนนี้พยายามจะเบี้ยวร้านและไม่จ่ายเงิน แม้ว่าเจสันจะพยายามพูดคุยกับชายคนนี้อย่างนอบน้อม มันก็ไม่สามารถเจรจากับชายนิสัยไม่ดีคนนี้ได้เลยครับ จนผู้จัดการร้านต้องตัดสินใจหักเงินเดือนของเจสันแทน แต่ลุงเฟรดดี้ที่เป็นเจ้าของร้านกลับไม่ได้โกรธอะไร เขารู้อยู่แล้วว่าเจสันในตอนนั้นก็ใจเย็นมากพอ และไม่ได้ตอบโต้ลูกค้าแม้แต่อย่างใด ลุงเฟรดดี้จึงยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเจสัน แต่ไม่ใช่วิธีการที่เขาจะไปคุยกับผู้จัดการร้านนะครับ ลุงเฟรดดี้แกกลับเลือกวิธีแก้เผ็ดแทน โดยการทิ้งกระเป๋าตังค์ของตัวเองไว้ในห้องน้ำเพื่อเป็นเหยื่อล่อให้ชายคนนี้ได้เข้ามาเห็น และเอากระเป๋าของลุงแกกลับไป จนเมื่อชายคนนี้และครอบครัวกำลังจะขึ้นรถกลับไป ลุงเฟรดดี้ก็มาเล่นบทถามชายคนนี้ว่า นายได้เห็นกระเป๋าตังค์ของฉันในห้องน้ำหรือเปล่า ชายคนนี้ได้เพียงแต่เฉยใจว่าเขานะไม่ได้เห็นกระเป๋าตังค์ในห้องน้ำเลย จนลุงแกก็ได้ใช้แรงที่ตัวเองมี จับตัวชายคนนี้เพื่อค้นหากระเป๋าที่อยู่ในตัว จนได้พบกระเป๋าตังค์ของลุงที่เขาซุกซ่อนไว้จริงๆครับ ลุงแกยังไม่พอแค่นั้น ลุงเฟรดดี้ได้แก้เผ็ดด้วยการบอกกับชายคนนี้ว่า เงินในกระเป๋าของเขาได้หายไป สี่สิบ ดอลซึ่งมันคือเงินทั้งหมดที่ชายคนนี้ได้เบี้ยวกับร้านไปครับ และหลังจากนั้นลุงเฟรดดี้ก็เอาเงินไปให้กับเจสัน เพื่อเป็นเงินตอบแทนที่เขานั้นต้องถูกหักจากเงินเดือนไปครับ แต่ก็เพียงไม่นานหลังจากนั้นลุงเฟรดดี้ก็ได้รับสายจากที่บ้าน และสายนั้นก็สามารถทำให้หน้าของลุงแกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวครับ แท้จริงแล้วเป็นสายจากลูกสาวของเฟรดดี้มาบอกข่าวร้ายที่ว่าภรรยาของเขานั้นได้สิ้นลมหายใจไปแล้ว งานศพของภรรยาถูกจัดอย่างง่ายดายในวันถัดไป มีแขกที่เข้าร่วมงานเพียงไม่กี่คน และแต่ละคนต่างก็เป็นเพียงคนรู้จักของครอบครัว ซึ่งเพื่อนๆของเฟรดดี้ก็มักจะเรียกชื่อจริงของเฟรดดี้ว่าพิวจูครับ เพื่อนคนนี้ได้เข้ามาทักถามกับเฟรดดี้ว่าไม่ได้เห็นนายที่โรงพยาบาลมานานมากแล้ว ก่อนที่เฟรดดี้จะตอบกลับกับเพื่อนไป ว่าโรคที่เขากำลังเป็นอยู่นี้มันไม่สามารถหายด้วยซ้ำมันคงไม่มีประโยชน์อีกแล้วที่จะต้องไปโรงพยาบาลแต่ว่าเพื่อนของเขาก็ยังยื่นกระปุกยาให้ บอกเพียงแค่ว่าสิ่งเหล่านี้มันสามารถระงับความเจ็บปวดได้ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็พูดกันต่อเรื่องที่ค่อนข้างคลุมเครือครับ โดยเพื่อนของเขาถามกับเฟรดดี้ว่าคุณกำลังจะทำตามแผนนั้นจริง ๆ ใช่ไหม เฟรดดี้ได้เพียงแค่ตอบไปว่า ตอนนี้ลูกๆของเขาต่างก็มีครอบครัวไปหมดแล้ว และตัวฉันเองก็ไม่มีอะไรต้องเสีย ถึงเวลาที่ฉันจะได้ปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเองแล้ว ตอนนี้เราเองยังคงคาดเดาอะไรไม่ได้มากครับ เพราะการพูดของทั้งคู่ยังคงคลุมเครือ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นความลับของทั้งคู่อีกด้วย แท้จริงแล้วเพื่อนที่อยู่ข้างๆเฟรดดี้คนนี้ ก็คือหมอประจำตัวของเฟรดดี้ผู้ที่คอยดูแลรักษาอาการเนื้องอกในสมองของเฟรดดี้ซึ่งเพื่อนที่เป็นคุณหมอคนนี้ยังได้บอกอีกว่า อาการเนื้องอกในสมองของเฟรดดี้อาจทำให้ภาวะสมองเสื่อมของเฟรดดี้แย่ลง หลังจากนั้นตัวตนที่แท้จริงที่อยู่ในตัวของชายคนนี้ก็เริ่มเปิดเผยทีละนิด ภายใต้ห้องใต้ดินที่เขาเก็บข้อมูลความลับไว้มากมาย ข้อมูลบนกระดานที่เชื่อมโยงต่อกันไปสู่บุคคล แต่ละคนในรายชื่อต่างก็เป็นผู้ที่มีอำนาจของประเทศเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือคนสำคัญ ที่เกี่ยวโยงกันกับประเทศเกาหลีและอีกประเทศหนึ่งครับแอดจะขอไม่ระบุอะไรเกี่ยวกับประเทศดังกล่าว เนื่องจากมันอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้ง และเนื้อหาของเรื่องนี้ก็ค่อนข้างลึกเลยทีเดียวละครับ แต่พูดมาถึงขนาดนี้ทุกคนคงน่าจะรู้กันแล้ว ทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสงครามเกาหลีในสมัยก่อนครับ หรือให้พูดตามเนื้อเรื่องคือสมัยที่ตอนลุงเฟรดดี้ยังเป็นหนุ่มๆ อีกทั้งห้องใต้ดินของลุงแกเนี่ยก็ค่อนข้างมีทุกอย่างครบเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเงินที่ลุงซ่อนเมียเอาไว้ และสัมภาวุธต่างๆ ครบมือ ก่อนการเริ่มปฏิบัติการที่ลุงกำลังจะเริ่มทำลุงเฟรดดี้ได้ตัดสินใจอัดเทป เพื่อเป็นหลักฐานข้อมูลแรงจูงใจในการลงมือ หวังว่าสักวันหนึ่งแค้นที่เขากำลังชำระอยู่นี้ จะสามารถเปิดโปงความดำมืดของบุคคลคนนั้นได้ ลุงเฟรดดี้ได้เริ่มเล่าย้อนไปในอดีต ตั้งแต่จุดเริ่มต้นสงครามเกาหลี ผู้เป็นพ่อของเขาถูกจับไปทรมาน และเสียชีวิตไปหลังจากที่ถูกทรมานครับ ส่วนผู้เป็นแม่ของลุงนั้นเกิดอาการเสียสติ หลังจากที่สามีของเธอถูกจับตัวไป นอกจากนั้นพี่ชายของลุงเฟรดดี้ก็ได้ถูกเพื่อนตัวเองหลอกไปทำงานกับอีกฝ่าย โดยการบังคับให้ทำงานในเมืองนรกแห่งหนึ่ง คนสุดท้ายคือพี่สาวของลุงเฟรดดี้ครับ หลังจากกลับบ้าน เธอก็ถูกตีตราว่าเป็นกองทัพหญิงของทหารอีกฝ่ายครับ จนพี่สาวของลุงเลือกตัดสินใจที่จะปลิดชีวิตตัวเอง เพราะไม่สามารถทนต่อการถูกตีตรา ทั้งหมดนี้ก็หมายความว่าทุกๆคนในครอบครัวของลุง ต่างก็ถูกทำร้ายจากเหตุการณ์ที่เลวร้ายนั้น จนกลายไปเป็นความเคียดแค้นที่ลุงเฟรดดี้เก็บเอาไว้มาจนถึงทุกวันนี้ ขั้นตอนต่อไปลุงได้ตัดสินใจสักชื่อบุคคลที่เขาต้องการปลิดชีพทุกๆคนที่ถูกสักเอาไว้บนมือจะต้องถูกกำจัดโดยมีทั้งหมดอยู่ห้าบุคคลครับในวันถัดไปลุงก็ได้กลับมาหาเจสันอีกครั้งแต่เจสันก็กลับไม่สามารถสู้หน้าลุงได้เลยแหละครับเนื่องจากเขาไม่ได้เข้าไปร่วมงานศพของภรรยาลุงเป็นเพราะเจสันรู้สึกเคอะเขินไม่สามารถสู้หน้าหญิงสาวที่ชื่อว่าลิลลี่คนนั้นที่เป็นเหมือนผู้หญิงที่เจสันแอบชอบครับทว่าลุงเฟรดดี้ก็เข้าใจสถานการณ์นี้ดีและไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ลุงมาหาในวันนี้เพราะลุงมาที่นี่เพื่อจะขอกับเจสันว่าตอนนี้เขากำลังหาคนขับรถอยู่เพราะลุงอยากไปเที่ยวสักสองสามทีแต่เจสันก็จำได้นะครับว่าลุงเนี่ยไม่เคยมีรถมาก่อนทว่าลุงก็ได้เอาเงินที่แอบเก็บเมียไว้ทั้งหมดนั้นมาซื้อรถคันใหม่เพื่องานนี้โดยเฉพาะเพียงแต่เสแสร้งกับเจสันว่ามันคือรถที่ลุงเช่ามาเองและเมื่อเจสันได้เห็นรถพอร์ชคันสีแดงแบบนี้มีหรือที่ใครจะปฏิเสธไปครับการได้ขับรถหรูสักครั้งในชีวิตมันก็เหมือนกับเป็นความฝันของเด็กผู้ชายเลยทีเดียวล่ะด้วยสถานที่แรกที่ลุงต้องการพาไปลุงเฟรดดี้ต้องการไปยังโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเพื่อไปพบกับเพื่อนเก่าของเขาครับแต่ก็พยายามห้ามกับเจสันไว้ตลอดครับว่าห้ามโทรเข้ามาและห้ามเข้าไปแม้ว่ามันจะดึกก็ตามยิ่งรู้แบบนี้เจสันก็ยิ่งชอบสิครับเพราะระหว่างที่กำลังรออยู่นี้เขาคงจะออกไปแว้นสบายใจได้แต่อย่างที่เรารู้แหละครับว่าลุงแกไม่ได้มาหาเพื่อนอย่างแน่นอนและด้วยความที่ลุงแกเตรียมพร้อมมานานความแก่ไม่สามารถลดความเก่าของลุงเฟรดดี้ได้เลยครับลุงเฟรดดี้สามารถแทรกซึมเข้าไปในฝูงชนและหลบเลี่ยงกล้องวงจรปิดทุกตัวหลังจากนี้ก็เพียงแค่รอเวลาเท่านั้นลุงแกรอไปจนกระทั่งหลับและเวลาตอนนี้ก็ดึกมากแล้วจนมีพนักงานทำความสะอาดเข้ามาทักกับลุงแกว่าลุงไม่สามารถนอนที่นี่ได้นะเพราะตอนนี้โรงพยาบาลก็จะปิดแล้วแต่ทั้งหมดนี้มันก็คือสัญญาณความเตรียมพร้อมว่ามันกำลังใกล้ถึงเวลาปฏิบัติภารกิจแต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่ทุกอย่างพร้อมแล้วเจสันก็โผล่เข้ามาด้วยความเป็นห่วงครับเพราะไม่นึกว่าลุงแกจะให้รอจนถึงดึกขนาดนี้การที่เจสันโผล่มาแบบนี้ก็นับได้ว่าเป็นสิ่งที่ผิดแผนอย่างมากอาจทำให้ภารกิจของลุงเฟรดดี้ต้องผิดพลาดไปเลยก็ได้ลุงนั้นได้พยายามไล่ให้เจสันออกไปพร้อมบอกกับเจสันว่าให้กลับไปเลยลุงจะขึ้นไปเยี่ยมเพื่อนและน่าจะต้องกลับพรุ่งนี้แทนและลุงเฟรดดี้ก็ไม่รอช้ามุ่งขึ้นไปข้างบนในรูปแบบที่ low profile มากที่สุดครับมันหมายถึงว่ากล้องวงจรปิดทุกตัวในโรงพยาบาลไม่สามารถจับภาพของลุงแกได้เลยจนสามารถเข้ามาในห้องของเหยื่อรายแรกของเขาครับซึ่งเขาคนนี้ก็มีชื่อว่าจุนแบ็กจินหนึ่งในบัญชีหนังหมาที่ถูกเขียนไว้อันดับต้นๆผู้ที่ปรารถนาความมั่งคั่งโดยการทำนาบนหลังคนหนึ่งในเหยื่อของจุนแบ็กจินคือพ่อของพิวจูครับเริ่มบอกไปนะครับว่าพิวจูคือชื่อจริงของลุงเฟรดดี้ในตอนนั้นพ่อของพิวจูมีความนับหน้าถือตามากเกินไปจนแบ็กจินคนนี้เริ่มไม่ชอบหน้าพ่อของพิวจูเลยได้เริ่มใส่ร้ายว่าเป็นไส้ศึกของกองทัพจนทำให้พ่อของพิวจูนั้นถึงแก่ความตายเลยครับสิ้นสุดคำพูดสุดท้ายปืนลูกโม่ในสมัยสงครามเกาหลีพร้อมกับอุปกรณ์เก็บเสียงทำมือถูกๆเราจะเรียกสิ่งนี้ว่ามัจจุราชไร้เสียงจนแบ็กจินถูกพรากวิญญาณออกไปจากร่างโดยที่ไม่มีแม้แต่สักคนในโรงพยาบาลที่รู้สึกผิดแปลกกับเรื่องนี้รู้ตัวอีกทีก็เช้าวันถัดไป ห้องแห่งนี้เต็มไปด้วยตำรวจและนักสืบมากมายหนึ่งในนั้นคือนักสืบฝีมือดีอย่างนักสืบคังครับชายคนนี้เป็นคนเห็นชิ้นส่วนบนที่เกิดเหตุถึงวิธีการใช้อาวุธของผู้ก่อเหตุว่ามันคือการสังหารแบบเงียบที่ถูกตักเตรียมทุกอย่างมาอย่างดีเหมือนคดีนี้จะดูค่อนข้างมืดมนสำหรับนักสืบและตำรวจครับทว่าพวกเขาก็กลับได้เบาะแสสำคัญจากคุณป้าคนดูแลความสะอาดโดยที่เมื่อคืนคุณป้าได้เห็นชายหนุ่มบางคนเธอได้เดินสวนทางกันที่ล็อบบี้ครับจนภาพตัดมายังชายผู้ต้องสงสัยคนนั้นแน่นอนว่าทุกคนน่าจะรู้ว่าเป็นเจสันครับเรียกได้ว่าเจสันแทบไม่ได้รู้อะไรกับเรื่องนี้เลยสักนิดเขายังคงใช้เวลาเรื่อยเปื่อยไปกับการเล่นเกมก่อนที่เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มแชทของพวกเขาได้ส่งคลิปการออกหมายจับชายปริศนาที่ได้พบเห็นในกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลตำรวจเชื่อว่าชายคนนี้ต้องเกี่ยวข้องกับคดีของประธานจุงเสียงโทรศัพท์ของเจสันก็ดังขึ้นอีกครั้งเมื่อลุงเฟรดดี้ได้ขอให้มาพบที่หอสมุดแห่งหนึ่งเมื่อไปถึงยังที่นั้นก็ได้พบกับลุงเฟรดดี้ที่แห่งนี้กำลังมีงานเปิดตัวหนังสือใหม่โดยที่มีหนึ่งในบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ผู้ที่เชื่อว่าการรุกรานของอีกประเทศหนึ่งนั้นเป็นแรงผลักดันที่ดีอย่างยิ่งที่สามารถพัฒนาประเทศเกาหลีของเราให้มาไกลถึงขนาดนี้มีคนเข้าร่วมอยู่ไม่น้อยที่ไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นนี้หากคิดตามความคิดของชายคนนี้จะดูเหมือนว่าเขาสนับสนุนการล่าอาณานิคมของอีกประเทศหนึ่งครับในที่สุดลุงเฟรดดี้ก็กลับมาหาเจสันที่รถและขอให้เจสันขับรถตามรถคันหนึ่งไปจนมาถึงบ้านของชายคนที่ว่านั้นลุงเฟรดดี้ยังคงฝากกับเจสันอีกเช่นเคยว่าไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นห้ามลงไปเด็ดขาดเหยื่อคนที่สองคนนี้มีชื่อว่าอันดงจูสาเหตุที่ลุงแกต้องการค้าก็ไม่ใช่เพราะชายคนนี้ฝักใฝ่ในประเทศอีกฝั่งนะครับแต่มันยังคงมีเหตุผลที่ซับซ้อนมากกว่านั้นเนื่องจากชายคนนี้เคยเป็นอดีตเพื่อนของพี่ชายลุงเฟรดดี้ครับและคนคนนี้ก็เป็นคนหลอกให้พี่ชายของลุงเฟรดดี้นั้นไปทำงานในเมืองนรกกับพวกญี่ปุ่นจบสิ้นคำพูดอาวุธที่เป็นดังมัจจุราชเงียบโดยความที่อาวุธกระบอกนี้มีอายุค่อนข้างมากจึงไม่แปลกเลยที่ระบบของมันอาจจะขัดข้องบ้างแต่มันก็มาขัดข้องในช่วงเวลาคับขันพอดีเลยทำให้เกิดการต่อสู้ขัดขืนกันและอุปกรณ์เก็บเสียงปลายปืนก็ดันตกหล่นจนเสียงปลิดชีพของเหยื่อรายที่สองก็ดังลั่นจนพวกเขาต้องรีบหนีออกไปประกอบกับในจังหวะนั้นพอดีด้วยความที่เจสันสงสัยเสียงที่ดังมานั้นก็รีบลงไปดูลุงเฟรดดี้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าตอนนี้เจสันรับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วทำให้เขาต้องอยู่ในอาการช็อกไปสักพักก่อนที่ลุงต้องพยายามเตือนสติว่าชายคนนั้นได้ตายไปแล้วหากเราไม่ออกไปเราต้องซวยแน่นอนไม่นานเหล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและนักสืบต่างก็พากันมาถึงนักสืบคังคนเดิมเริ่มสามารถปฏิปต่อเรื่องราวทางข้อมูลกระสุนที่เก็บมาก็เกี่ยวข้องกับช่วงสงครามเกาหลีในยุคการล่าอาณานิคมของอีกประเทศหนึ่งนอกจากนี้ที่ทำให้รู้ว่าคดีทั้งสองคดีนั้นเกี่ยวข้องกันมันคือรูปภาพการรวมตัวกันของผู้ที่มีอิทธิพลทั้งสี่คนที่ณตอนนี้ในรูปภาพนั้นได้ตายไปสองคนแล้วและทั้งสี่คนนี้ก็มีความเกี่ยวข้องระหว่างประเทศเหมือนกันครับตัดภาพมายังลุงเฟรดดี้ที่ได้ตื่นขึ้นมาที่บ้านเจสันและได้พบว่าแท้ที่จริงแล้วครอบครัวของเจสันนั้นค่อนข้างยากจนเนื่องจากผู้เป็นพ่อต้องเป็นผู้พิการและเหลือเพียงแค่เจสันที่คอยทำงานหาเลี้ยงครอบครัว สิ่งนี้ก็ทำให้เฟรดดี้รู้สึกผิดอยู่ไม่น้อยเลย เขาไม่น่าพาเจสันไปทำงานเสี่ยงๆแบบนี้เลย จนเจสันที่กลับมาอีกทีก็ต่อว่าลุงไม่หยุดเลย พอใจลุงหรือยังที่ทำแบบนี้ ประกอบกับในทีวีได้ปล่อยภาพกล้องวงจรปิดออกมา เป็นชายปริศนาที่ถูกถ่ายไว้ในห้องล็อบบี้ของโรงพยาบาล ทุกคนคงน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าคนในรูปนั้นคือเจสัน แต่ลุงก็พยายามอธิบายกับเจสันว่า ในมุมของกล้องวงจรปิดนั้นไม่สามารถระบุได้หรอก ว่าคนที่น่าสงสัยจะเป็นนาย แต่ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังถกเถียงกันอยู่นั้น ก็กลับมีเสียงคนแปลกหน้าดังออกมาจากบ้านครับ และคนพวกนี้คือกลุ่มนายทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบ โดยที่ตอนนี้เจสันกำลังติดหนี้พวกเขาอยู่ด้วย เจสันพยายามพูดคุยกับเจ้าหนี้อย่างนอบน้อม บอกว่าเขาจำเป็นต้องเลื่อนหนี้ไปก่อน อย่างที่เรารู้ครับว่าความโหดของหนี้นอกระบบนั้น มันคือดอกเบี้ยที่แพงทะลุเพดาน แต่ด้วยความที่เจสันไม่มีตัวเลือก เนื่องจากต้องนำเงินพวกนี้ไปรักษาพ่อของตัวเอง การกู้ธนาคารก็น่าจะเหมือนกันทุกๆประเทศ ที่คนไม่มีรายได้ประจำหรืออาชีพอิสระ มักจะถูกมองข้ามและไม่ให้ผ่านสินเชื่อ จึงไม่แปลกเลยครับที่การกู้นอกระบบนั้น ค่อนข้างจะเป็นตัวเลือกสุดท้ายสำหรับคนรากหญ้ากลับมาที่เนื้อเรื่องอีกครั้งครับลุงเฟรดดี้เองก็ไม่ยอมอยู่นิ่งเฉย พยายามจะเข้าพูดคุยกับคนพวกนี้อย่างดีๆ แต่ก็กลับได้เพียงแค่คำดูถูกกลับมา ว่าลุงอย่ามายุ่งกับเรื่องนี้เลย เดี๋ยวจะได้รับบาดเจ็บและหัวใจวายเอา หลังจากนั้นลุงแกก็ไม่ได้พูดอะไรครับ เดินมงลงไปข้างล่างปล่อยให้พวกมันทำลายข้าวของไป ซึ่งลุงเฟรดดี้ก็ได้เดินมายังรถของพวกมัน และทำการเจาะกระจกรถของพวกมันจนแตก ด้วยเสียงเตือนของรถที่กำลังดังกระหน่ำพวกนายทุนนี้นอกระบบพวกนั้นรู้ได้ทันทีว่ามันคือรถของพวกเขา ลุงได้ยื่นเงินทั้งหมดที่มีอยู่ในกระเป๋า บอกว่าเอาเงินพวกนี้ไปซ่อมกระจกซะ ส่วนหนี้ที่เจสันติดไว้ทั้งหมด เดี๋ยวฉันจะเอาไปจ่ายให้ภายในหนึ่งสัปดาห์นี้ ซึ่งลุงก็ได้มานั่งกลับคุยกับเจสันอีกครั้ง ว่าลุงก็ไม่ได้คาดหวังว่าเรื่องราวมันจะเกิดขึ้นแบบนี้ ในเมื่อฉันจะเป็นคนที่จ่ายหนี้ให้กับนาย ดังนั้นนายจะต้องช่วยเหลืองานฉันให้จนจบ ฉันขอเวลาเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น เจสันที่ฟังไปก็รู้ดีครับว่ามันไม่คุ้มอยู่แล้ว ไม่จ่ายหนี้เขาก็แค่ติดหนี้ แต่ถ้าถูกจับเป็นอาชญากรก็อาจจะต้องเข้าคุกหมดอนาคตเลย เจสันได้ขับรถพุ่งออกไปด้วยความโกรธ เพื่อมุ่งไปยังสถานีตำรวจและมอบตัวด้วยกัน จนพวกเขาทั้งคู่ก็ได้มาถึงสถานีตำรวจ ลุงเฟรดดี้ได้นำปืนประจำตัวขึ้นมา เขาว่าถ้าหากนายหนีออกไปฉันจะปลิดชีพตัวเองที่นี่ หากนายไปบอกกับตำรวจว่าฉันเป็นคนฆ่า จะมีตำรวจที่ไหนเชื่อว่าลุงอายุ แปดสิบ จะเป็นฆาตกรฆ่าคนถึงสองคน เมื่อเจสันฟังมาจนถึงตอนนี้ก็รีบเปลี่ยนใจทันที บางทีสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาทั้งหมดก็อาจจะย้อนกลับมาที่ตัวเขาอย่างแน่นอน ลุงได้บอกว่าตอนนี้เหลือเพียงแค่อีกสามคนเท่านั้น ขอเพียงแค่สามคนนี้ตายไป งานของพวกเราก็จะจบลงในทันที จะว่าไปสามคนมันก็ไม่ใช่น้อยอยู่นะครับ และตัดมาคนที่คาดว่าจะเป็นเหยื่อรายที่สามของเขาครับ คือนายพลคิมอดีตนายกกระทรวงมหาดไทย นอกจากนี้ลูกชายของเขาก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันครับ ลูกชายของเขามีชื่อว่าแดฮัน เป็นคนที่เปิดธุรกิจอุตสาหกรรมระหว่างประเทศ นับได้ว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เจสันค่อนข้างเกลียดครับเพราะพ่อของเจสันเคยทำงานอยู่ที่บริษัทของเดฮันจนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุและต้องกลายเป็นคนพิการบริษัทกลับไล่พ่อของเจสันออกโดยที่ไม่ได้มีการจ่ายเงินค่าชดเชยใดๆถ้าจะเรียกว่าเลวทั้งพ่อทั้งลูกก็ว่าได้เลยครับนอกจากนี้สองพ่อลูกคู่นี้ยังรู้ทันด้วยครับว่าการฆาตกรรมที่เกิดขึ้นสองครั้งก่อนหน้านี้มันต้องเกี่ยวข้องกับพวกเขาอย่างแน่นอนส่วนนักสืบคังและลูกน้องที่กลับมาปะติดปะต่อเรื่องราวและกลับมานั่งดูภาพถ่ายที่ถ่ายรวมกันทั้งสี่คนนอกจากสองคนที่ตายไปและนายพลคิมก็ยังมีชายคนที่เข้าร่วมเฟรมครั้งนี้ด้วยครับซึ่งนายคนนี้ก็มีชื่อว่าโทโจฮิซาชิและเร็วๆนี้ก็จะมีการฉลองกองทัพญี่ปุ่น หกสิบ ปีบางทีเราอาจจะได้เห็นบางอย่างในงานนี้ด้วยและลุงเฟรดดี้ก็ได้เข้ามาร่วมงานนี้อีกด้วยครับด้วยการปลอมบัตรประชาชนเป็นคนที่ถูกเชิญ ครั้งนี้เลยครับเป็นตอนที่ลุงเฟรดดี้ได้พบกับนักสืบคางระหว่างที่เขากำลังเตรียมอุปกรณ์และประกอบอาวุธต่างๆก่อนที่จะเริ่มลงมือในงานนักสืบคางเนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าเซนส์ดีมากๆครับเหมือนว่าเขาจะเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆกับลุงเฟรดดี้ตั้งแต่แรกเห็นสังเกตได้หลังจากที่ลุงออกมาจากห้องน้ำครับนักสืบคางคนนี้ก็จะเข้าไปค้นในห้องแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดของงานนี้ก็คือนายพลคิมไม่สามารถเข้ามาร่วมงานนี้ด้วยจากคำพูดของลูกชายเดฮันที่เข้ามาร่วมงานครับกลายเป็นว่างานนี้ก็เหลือเพียงแค่เป้าหมายเดียวคือโทโจฮิซาชิแล้วก็มาถึงเวลาที่นายพลโทโจฮิซาชิได้ขึ้นมากล่าวแสดงความยินดีกับผู้ร่วมงานทุกคนทางด้านนักสืบครั้งที่ยังคงสงสัยในตัวของลุงเฟรดดี้ก็พยายามสืบรายชื่อจากผู้ร่วมงานจนพบว่ารายชื่อคำเชิญที่ลุงแอบอ้างมานั้นเป็นชื่อของบุคคลที่จากโลกไปแล้วทว่าในตอนนั้นมันก็กลับไม่ทันซะแล้วล่ะครับลุงเฟรดดี้ได้เริ่มจุดระเบิดควันจนควันเริ่มคลุ้งทั่วห้องประชุมผู้คนที่เข้ามาร่วมต่างวิ่งหนีอย่างโกลาหลนักสืบคังรู้ดีว่าเป้าหมายของลุงเฟรดดี้คือโทโจฮาโซชิเลยมุ่งเข้าไปหาโทโจเพื่อหวังพาหนีออกไปให้ปลอดภัยแต่ลุงเฟรดดี้ก็สามารถตามทั้งสามคนไว้ได้ทันและมีเพียงแค่ลุงเท่านั้นที่มีปืนอยู่ในมือทั้งสองคนเลยต้องยอมให้โทโจไปกับลุงครับโดยก่อนที่ลุงจะสะสางแค้นกับโทโจลุงเฟรดดี้ได้ขอโทรศัพท์กับโทโจเพื่อโทรไปหานายพลคิมบอกว่าตอนนี้โทโจอยู่ในมือของเขาและนายพลคิมจะเป็นเหยื่อรายต่อไปหลังจากนี้เราจะได้รู้เรื่องราวความแค้นของทั้งสองคนครับว่าแท้จริงแล้วโทโจฮิซาชิเป็นผู้หลอกล่อพี่สาวของลุงเฟรดดี้รวมถึงสาวๆชาวเกาหลีคนอื่นๆไปเป็นนางบำเรอให้กับทหารของพวกมันโดยอ้างว่าจะพาไปทำงานในโรงงานของกองทัพสิ่งนี้เป็นเหตุที่ทำให้พี่สาวของลุงเฟรดดี้กลับมาและเลือกตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองเนื่องจากใจของเธอที่บอบช้ำและถูกกล่าวหาว่าเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพอีกฝ่ายครั้งนี้ปืนเก่าๆของลุงเฟรดดี้กลับมีปัญหาอีกครั้งจนมันทำให้เกิดการต่อสู้ระหว่างโทโจและลุงเฟรดดี้ครับแต่ท้ายที่สุดแล้วลุงเฟรดดี้ก็สามารถปลิดชีพไปได้แต่ทว่าปัญหามันก็ยังคงไม่จบลงนักสืบคังพยายามปิดโรงแรมแห่งนี้เอาไว้เพื่อไม่ให้คนในออกคนนอกเข้า จนสุดท้ายก็ต้องขอความช่วยเหลือจากเจสันโดยการขอกับหน่วยกู้ภัยว่าตอนนี้มีคนกำลังบาดเจ็บอยู่ในตึกและท้ายที่สุดทั้งคู่ก็สามารถหนีออกมาได้จนสำเร็จทว่าเมื่อออกมาได้อาการของลุงแกก็กลับกำเริบครับลุงเฟรดดี้เริ่มไอออกมาเป็นเลือดเพราะด้วยอาการเนื้องอกในสมองที่มีมานานกลายเป็นเจสันที่มืดแปดด้านไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไปจนได้พยายามตามหายาของลุงแต่ก็พบว่ายาที่เหลือนั้นหมดไปแล้วทางเลือกสุดท้ายคือไปหาคลินิกที่อยู่บนฉลากยาครับส่วนด้านนายพลคิมก็ไม่สามารถอยู่นิ่งเฉยอีกต่อไปได้แล้วเขาได้ว่าจ้างนักฆ่าฝีมือดีให้มาช่วยจัดการกับเรื่องนี้แทนลุงเฟรดดี้ตื่นขึ้นมาโผล่ที่คลินิกมันคือคลินิกของเพื่อนลุงเฟรดดี้ตอนต้นครับแต่ลุงเฟรดดี้เองก็คงไม่มีเวลาจะมาใส่ใจกับเรื่องสุขภาพเขารู้ตัวดีว่าคงจะอยู่ได้อีกไม่นานทางเลือกสุดท้ายของเขาคือการล้างแค้นครั้งนี้ให้จบสิ้นและเขาก็น่าจะจากไปอย่างสงบได้ไม่นานทั้งคู่ก็เริ่มอัดคลิปชุดต่อไปเป้าหมายต่อไปของลุงเฟรดดี้คือนายพลคิมแต่ครั้งนี้แน่นอนครับว่ามันจะยากกว่าทุกครั้งเพราะเนื่องจากรูปลักษณ์และรถส่วนตัวของเขาถูกระบุว่าเป็นรถต้องสงสัยรวมทั้งนักฆ่าที่นายพลคิมได้จ้างมาก็กำลังจ้องจะเล่นงานทั้งคู่อยู่เช่นกันครั้งนี้ทั้งคู่สามารถหนีตำรวจออกมาได้แต่กลับไม่สามารถหนีนักฆ่าทั้งสองคนที่นายพลคิมว่าจ้างมาครับทั้งสองคนถูกจับตัวไปยังสถานที่รกร้างและได้พบกับกล้องถ่ายวิดีโอที่ลุงได้บันทึกเอาไว้คือเรื่องราวการเปิดโปงความจริงว่าบุคคลเหล่านี้ไม่ใช่วีรบุรุษสงครามแต่เป็นผู้ทรราชของประเทศของเรามากกว่าพวกเขาเป็นคนส่งทหารเกาหลีของเราไปตายเพื่อรับใช้ทหารประเทศของอีกฝ่ายนี่นะเราวีรบุรุษสงครามที่พวกคุณเชิดชูแน่นอนว่าข้อมูลเหล่านี้อาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของนายพลคิมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทางเดียวที่จะหยุดเรื่องนี้คือการปิดชีพลุงเฟรดดี้ไปซะทว่าเจสันที่กำลังเสียสติอยู่ก็กลับพูดออกมาว่าพวกนายฆ่าพวกเราไม่ได้นะวิดีโอนี้ยังมีก๊อปปี้อยู่ถ้าหากนายฆ่าพวกเราสองคนไปเพื่อนของฉันก็จะปล่อยวิดีโอนี้ไปสู่สาธารณะนั่นก็ทำให้พวกนักฆ่าไม่สามารถอยู่เฉยได้เลยต้องลากตัวเจสันไปหาเพื่อนของเขาความจริงแล้วเทปก๊อปปี้ไม่มีอยู่จริงครับเพียงแต่เจสันนั้นพยายามโกหกเพื่อซื้อเวลาเอาไว้ซึ่งที่ที่เจสันพาไปก็คงเดาไม่ยากครับมันคือที่ตั้งของเจ้าหนี้นอกระบบของเขาพวกนักฆ่าพวกนี้ก็เชื่อเจสันไปเต็มๆว่าคนพวกนี้คือคนที่เก็บวิดีโอเอาไว้พวกมันไม่รอช้าเลยครับเล่นงานคนพวกนี้ทันทีส่วนอีกฝั่งที่เป็นทางด้านของลุงเฟรดดี้ก็ได้ใช้อุปกรณ์ต่างๆที่ตัวเองเหลืออยู่พยายามตัดเชือกที่มัดมือเอาไว้จนในที่สุดก็สามารถหลุดรอดมาได้จุดนี้จะสังเกตได้ว่าลุงแกไม่ได้ฆ่าทุกคนนะครับดังเช่นเหล่านักฆ่าที่นายพลคิมจ้างมาจนภาพตัดไปทางด้านเจสันอีกครั้งสถานการณ์ฝั่งนี้ก็ยิ่งโกลาหลซึ่งผมก็ลืมไปเลยแหละครับว่าเดฮันลูกชายของนายพลคิมก็มาอย่างที่แห่งนี้ด้วยจนในที่สุดเดฮันก็เริ่มเข้าใจแล้วล่ะครับว่าทั้งหมดนี้มันคือเรื่องที่เจสันพยายามกุขึ้นมาและลูกน้องนักฆ่าของเขาเองก็โน้มลงไปทั้งคู่แล้วเหลือเพียงแต่เจสันกับเดฮันเท่านั้นครั้งนี้ก็เหมือนการชำระแค้นเล็กๆระหว่างทั้งคู่นะครับเพราะเจสันเองก็มีความแค้นอยู่กับเดฮันไม่น้อยบทสรุปคือเจสันกลายเป็นคนที่น่วมลงไป แต่ก็โชคดีนะครับที่ลุงเฟรดดี้มาได้ทันและลั่นไกใส่ขาของเดฮันจนได้ถึงจุดนี้เจสันได้ยอมรับกับลุงตรงๆว่าผมมาได้เพียงเท่านี้แหละตอนนี้ผมเหนื่อยแล้วและอยากกลับบ้านแต่ลุงก็พยายามเตือนกับเจสันนะครับว่านายรู้ดีนะอีกไม่นานตำรวจจะมาถึงซึ่งเราก็จะเห็นได้นะครับว่าเจสันเหนื่อยแล้วจริงๆจนลุงเฟรดดี้เองก็ต้องรู้สึกสงสารครับและขับรถมุ่งออกไปด้วยตัวคนเดียวในระหว่างนั้นลุงเฟรดดี้ได้พยายามหยิบยาออกมาเพราะด้วยอาการที่กำเริบไอเป็นเลือดและต้องพยายามพยุงรถไปด้วยจนกระทั่งในที่สุดรถของเขาก็ถลายออกจากทางโชคดีที่ว่าตัวลุงนั้นไม่ได้เป็นอะไรทางด้านเจสันในที่สุดตำรวจก็ได้มาถึงครับและตาม step นักสืบคังก็พบกับเจสันและได้พาตัวของเจสันไปด้วยครับทางด้านลุงเฟรดดี้ได้พยายามโบกรถเพื่อขอความช่วยเหลือและได้รับความช่วยเหลือจากครอบครัวหนึ่งครับทว่าตอนนี้อาการของลุงเริ่มหนักขึ้นเมื่อเขาไม่สามารถจำได้ว่ากำลังจะไปไหนและกำลังจะทำอะไรหลังจากนี้และเด็กน้อยที่อยู่ในรถคันนั้นได้พยายามนำทิชชู่เปียกมาเช็ดมือของลุงเอาไว้เพราะมันเต็มไปด้วยเลือดมากมายแต่ในจังหวะนั้นความทรงจำของเขาก็กลับมาทุกอย่างครับเพราะเนื่องจากได้เห็นลายสักที่ติดอยู่บนนิ้วตัวเองนอกจากนี้เราจะได้รู้อีกว่ารายชื่อที่ลุงแกสักไว้บนนิ้วมือนั้นทั้งหมดมันเป็นภาษาญี่ปุ่นครับไม่แปลกเลยที่หลายๆฉากผู้คนมักจะไม่ค่อยสงสัยมันเป็นเพราะใครหลายๆคนไม่สามารถอ่านตัวหนังสือออกได้ครับดังเช่นนักสืบครั้งที่เคยพบมาก่อนหน้านี้ตอนนี้ลุงเฟรดดี้ก็รู้แล้วล่ะครับว่าเขาจะไปไหนต่อไปจนภาพตัดไปยังสถานที่แห่งนั้นมันคืองานเปิดตัวรูปปั้นของนายพลคิมครับไม่แน่ใจว่าผมเคยบอกไปหรือยังว่านายพลคิมนั้นถูกเชิดชูว่าเป็นวีรบุรุษสงครามทำให้ตัวเขาไม่สามารถพลาดงานของตัวเองงานนี้ได้เช่นเดียวกับเฟรดดี้ที่ไม่สามารถพลาดงานนี้ได้แน่นอนแถมครั้งนี้เข้ามาในตัวตนของเขาจริงๆในนามของจ่าสิบเอกพิวจูและยังได้ถูกรับเชิญให้ขึ้นไปรับรางวัลทหารผ่านศึกดีเด่นในที่สุดเฟรดดี้ก็สามารถอยู่ต่อหน้านายพลคิมจนได้ทั้งหมดนี้มันคือแผนที่เขาวางไว้อยู่แล้วเขาพยายามทำงานสังคมทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้มาอยู่ที่นี่ในวันนี้ก่อนที่จะยกปืนกระบอกคู่ใจขึ้นมาเพื่อขู่ให้นายพลคิมบอกความจริงทั้งหมดให้ทุกคนได้รู้ว่าเบื้องหลังของวีรบุรุษสงครามคนนี้แท้จริงแล้วความจริงที่ดำมืดของเขาเป็นอย่างไรซึ่งนายพลคิมกลับตอบยังไม่คิดครับว่าหน้าของฉันเหมือนคนที่กลัวตายเหรอจุดนี้ก็ทำให้เฟรดดี้มีตัวเลือกอยู่ไม่มากครับตัดสินใจหันกระบอกปืนไปหาหลานสาวของนายพลคิมและได้รู้ความจริงอันแสนเจ็บปวดใจของพิวจูครับนายพลคิมรู้จักพิวจูดีเพราะเขาเป็นถึงคู่หมั้นของพี่สาวพิวจูและนายพลคิมเป็นคนที่หลอกพี่สาวของเขาให้ไปทำงานที่โรงงานอุตสาหกรรมกับพวกญี่ปุ่นซึ่งความจริงก็อย่างที่เรารู้ว่าไปเป็นนางบำเรอครับนอกจากนี้นายพลคิมก็ยังหน้าด้านพูดออกมาครับว่าหากปราศจากการเสียสละของใครสักคนก็จะไม่มีใครรอดชีวิตนายรู้ดีในเรื่องนั้นแต่นี่มันคือคู่หมั้นของเขาเองเลยนะครับไม่รู้ว่าจิตใจของชายคนนี้ดำมืดถึงขนาดไหนกันแน่ถึงตอนนี้แม้แต่หลานสาวของตัวเองรวมถึงบริการของเขาก็เริ่มจะมองตัวเขาเปลี่ยนไป นี่นะเหรอคือคนที่เราเรียกว่าวีรบุรุษลุงเฟรดดี้จึงได้ขู่กับนายพลคิมอีกครั้งว่าบอกเรื่องนี้ให้ทุกคนในงานได้รู้ซะว่าแท้จริงแล้วนายเป็นคนอย่างไรเมื่อหมดสิ้นคำพูดของนายพลคิมทุกๆคนในงานต่างเริ่มเปลี่ยนสีหน้าและจบด้วยการที่ลุงเฟรดดี้ตัดสินใจเป่ากระบาลของนายพลคิมครับแม้แต่การ์ดของนายพลคิมเองก็ยังนิ่งเฉยกับเรื่องนี้แต่ละคนตัวแข็งไม่สามารถทำอะไรได้เลยปล่อยให้ลุงเฟรดดี้เดินออกไปด้วยตัวคนเดียวส่วนทางฝั่งนักสืบคังและเจสันก็กำลังมุ่งตรงมายังที่แห่งนี้และรับทราบข่าวว่านายพลคิมถูกจัดการแล้วส่วนนักสืบคังมั่นใจว่าลุงเฟรดดี้ไม่สามารถหนีไปไหนได้อีกต่อไปแล้วเพราะหน่วยสวัสดิ์ล้อมพื้นที่แห่งนั้นไว้เรียบร้อยแล้วทว่าเจสันกลับจำได้ครับว่ายังมีศัตรูอีกคนที่ลุงเฟรดดี้ยังไม่กำจัดเจสันจำได้ว่าคนสุดท้ายมีชื่อว่าคิโยฮาระจังหวะนั้นเจสันตัดสินใจเปิด Translate ขึ้นมาเพื่อแปลคำว่าคิโยฮาระเป็นภาษาเกาหลีจนในที่สุดผลที่ออกมานั้นก็ทำให้เจสันไม่สามารถอยู่นิ่งอีกต่อไปครับก่อนที่ภาพจะย้อนไปในอดีตของลุงเฟรดดี้มันคือเหตุการณ์หลังจากที่พี่สาวของเขาได้กลับมาผู้เป็นพี่สาวแทบจะไม่เชื่อสายตาที่น้องชายของตัวเองจะเข้าร่วมกับกองทัพทั้งทั้งที่กองทัพนั้นเป็นต้นเหตุที่ทำลายครอบครัวของพวกเขาในตอนนั้นพิวจูต่อว่าพี่สาวของตัวเองว่าตัวเขาไม่ได้อยากเป็นเหยื่อเหมือนพี่สาวและครอบครัวซึ่งเป็นไปได้อย่างยิ่งครับว่าพิวจูหรือลุงเฟรดดี้ของเราน่าจะเอาแต่โทษตัวเองมาตลอดว่าตัวเองนั้นคือต้นเหตุที่ทำให้พี่สาวต้องตายในฉากนี้เราก็จะได้รู้ชื่อภาษาญี่ปุ่นของลุงเฟรดดี้เช่นกันครับว่าชื่อที่แท้จริงของเขาคือคิโยฮาระตรงกับเป้าหมายสุดท้ายที่ลุงได้สักเอาไว้บนนิ้วมือเจสันที่มาถึงก็ได้พยายามโน้มน้าวกับลุงเฟรดดี้ว่าถ้าหากลุงเลือกเส้นทางนี้ก็หมายถึงว่าลุงกำลังหลีกหนีความผิดในบอกว่าสิ่งที่ลุงกำลังทำอยู่นี้ก็เพื่อความอยุติธรรมในโลกนี้หากลุงเลือกที่จะปลิดชีพตัวเองลุงก็ไม่ต่างจากคนพวกนั้นที่ไม่ยอมเผชิญหน้ากับความผิดสิ้นสุดการโน้มน้าวและการต่อรองผลสรุปคือลุงเฟรดดี้ตัดสินใจไม่ปลิดชีวิตตัวเองและตัดสินใจรับโทษอย่างผู้ที่มีความยุติธรรมครับมันเป็นการเลือกวิธีการจบที่ค่อนข้างดีครับและค่อนข้างให้เกียรติกับตัวละครอย่างอันพิวจูส่วนวีรบุรุษสงครามอย่างนายพลคิมก็ถูกปฏิเสธการฝังศพในสุสานแห่งชาติของประเทศเกาหลีครับเพราะถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ร่วมงานของประเทศอีกฝ่ายและก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Remember ปี สองพันยี่สิบสอง เพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับกับเรื่องนี้แอดขอบอกเลยว่าเป็นหนังที่ควรค่าแก่การหามาดูรายละเอียดยิบย่อยมีมากกว่าที่แอดมาสปอยอีกนะครับและยังมีอีกหลายฉากที่แอดตกหล่นไปและหนังเรื่องนี้ก็เก็บรายละเอียดดีมากๆเลยครับและเช่นเดิมหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่เราจะเดินทางไปสู่ หนึ่งแสน Subscribe ไปด้วยกันสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่กับหนังเรื่องต่อไป Vester Studio สวัสดีครับ